บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กางเกงใน กาชาด กายบริหาร กิ่งไม้ แกงจืด แกงเผ็ด แกงส้ม แก้วน้ำ ข้อต่อ ข้อศอก ของกิน ของแข็ง ของใช้ ของมีคม ของเล่น ขันน้ำ ข้าวเจ้า ข้าวต้ม ข้าวผัด ข้าวโพด ข้าวมันไก่ ขี้มูก ขี้หู เข็มขัด เข้าใจ เข้าแถว เขียนไทย แข็งแรง แข่งขัน ไขมัน ไขลาน ไข่ทอด ไข้เลือดออก คนแก่ คนขาย คนขายของ คนไข้